การแปลงวิดีโอจากแนวนอนให้เป็นแนวตั้งด้วยโปรแกรม Kdenlive นะครับ เริ่มต้นมาเราก็มาที่ Project เมนู Project แล้วก็เลือก Project Settings เพื่อตั้งค่าโปรไฟล์ของวิดีโอเราซะก่อน ก็ มาที่ด้านล่างสุดก็คือตรงหมวด Custom จากนั้นก็ลงมาล่างสุดนะครับ ก็ถ้าเราต้องการแปลงวิดีโอให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะมีตัวเลือก 2 ตัวนี้ก็คือ Square 1080 แล้วก็เลือกว่าวิดีโอต้นฉบับของเราเป็น 30 หรือเป็น 60 แต่ว่า ในตอนนี้เราจะแปลงให้เป็นแนวตั้ง ก็จะมาที่ตัวเลือกด้านล่างก็คือ vertical HD ซึ่งก็จะมีตัวเลือกว่าเป็น 30 เฟรม หรือ 60 เฟรม เช่นกันนะครับ ขึ้นอยู่กับต้นฉบับที่เราจะนำมาแปลงว่าเป็นวิดีโอที่บันทึกในรูปแบบ 30 เฟรม หรือ 60 เฟรม แต่ถ้าเกิดว่าต้นฉบับของเราเนี่ยมีจำนวนเฟรมที่ไม่ตรงกับตรงนี้ เราก็ต้องแปลงให้เป็น 30 เฟรม หรือ 60 เฟรม ในแนวนอนธรรมดาเสียก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเอามาใช้แบบนี้จะมีปัญหาในเรื่องของเสียงที่ไม่ตรงได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วก็กดโอเค จากนั้นก็จะมีหน้าต่างเพื่อยืนยันว่าเราต้องการจะเปลี่ยนโปรไฟล์นี้ให้เป็นแนวตั้งจริงไหม ก็กด continue นะครับ นี่ก็คือเป็นขนาดของวิดีโอที่เราจะ render ออกมาก็จะเป็นแนวตั้งลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ลากตัววิดีโอต้นฉบับที่เราต้องการที่จะนำมาแปลงนะครับ ลากมาใส่ ก็จะมี หน้าต่างขึ้นมาถามว่าต้องการที่จะปรับโปรไฟล์วิดีโอของเรา ให้ เหมือนกับวิดีโอต้นฉบับหรือเปล่า กด cancel นะครับ ไม่ต้องการปรับแล้วเราก็ลากวิดีโอต้นฉบับที่เราจะแปลง มาใส่ในไทม์ไลน์ จากนั้นก็มาที่ Effect ตัวเลือกที่เราจะใช้ในการแปลงก็คือจะอยู่ในหมวดหมู่ Transform Distort and Perspective ขยายออกมา เอฟเฟกที่เราสามารถใช้ได้มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Position and Zoom กับตัว Transform นะครับ สองตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน ต่างกันตรงที่ว่า Position and Zoom เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการจัดตำแหน่งและการย่อขยาย แต่ถ้าเป็นตัว Transform เนี่ยก็จะทำในเรื่องของการหมุนวิดีโอ แล้วก็ทำภาพโปร่งแสงทำภาพเบลอได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาใช้ตัว Position and Zoom ลากที่ไอคอนมาใส่ไว้ที่วิดีโอเลยนะครับ ในการแก้ไขเนี่ยก็จะมี 2 แบบก็คือ พอเราลากลงมาเสร็จจะเห็นตัวเลือก Position and Zoom พอเราคลิกที่ตัววิดีโอก็จะมีหน้าต่าง Edit เราจะทำในหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ หรือจะมาที่ตัวเมนูตรงนี้จากตอนแรกที่เป็น Edit มาเลือกที่ Effect แล้วแต่เราจะถนัดว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ ก็ถ้ามาตรงนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็ ในหน้าต่างนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการปรับแต่งวิดีโอ ที่เป็น output ของเรา ก็ ตรงนี้คือ เป็นตัวที่ปุ่มกดที่ให้เราตั้งค่าวิดีโอแบบสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการปรับให้อยู่ใน ขนาดต้นฉบับ พอเราคลิก นะครับ ขนาดก็จะเป็นขนาดต้นฉบับ ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้ adjust and center in frame ก็คือปรับขนาดและจัดให้อยู่กึ่งกลางของเฟรม ก็คืออันนี้ ถ้าเป็นปุ่มนี้ก็คือให้พอดีกับความกว้าง กรณีที่มาแบบนี้เรากดอันนี้ก็จะพอดีกับความกว้าง อันนี้ก็คือให้พอดีกับความสูง แต่ทีนี้พอเราคลิกตรงนี้ตำแหน่งมันไม่ได้ เราจะเลื่อนด้วยมือก็ได้ การเลื่อนก็คือมาที่ตำแหน่งตัวตรงกลางที่เป็นตัววงกลมและมีตัวกากบาทนะครับ แล้วก็เลื่อน หรือ เราจะใช้ตัวการ จัด ก็ได้นะครับ align นี่คือ align to left นะก็คือให้มันจัดชิดซ้าย จัดกึ่งกลาง จัดชิดขวา จัดชิดบน จัดตรงกลางในแนวตั้ง แล้วก็ ให้ชิดด้านล่าง เราก็จะเลือกให้ชิดซ้าย แล้วก็ชิดด้านบน นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อย ถ้าหากว่าเราต้องการแปลงวิดีโอธรรมดา เราก็จัดตำแหน่งตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น จบแล้วสั่ง render ได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้มีการ ปรับขนาดย่อขยายอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นมีเลื่อนไปเลื่อนมาได้ตามตำแหน่งตรงไหนเนี่ย เราก็ต้องมาตั้งค่าที่ ตัวที่เรียกว่า keyframe นะครับ อย่างตอนนี้ผมจะขยายให้มันมีเฉพาะ ตรงนี้ จากที่เป็นขนาด 100% ก็ลองทดลองดู ก็คือหาขนาดที่เราต้องการแล้วกะไปเรื่อยๆ ดูว่า เราพอใจที่ขนาดไหนยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้ในการเลื่อนเพื่อดู เมื่อเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว เราก็มา กำหนด ค่า keyframe จากเฟรมแรกของตัววิดีโอ คลิกลงไป เท่านี้ก็จะได้ keyframe ตรงตำแหน่งแรกมาแล้ว แล้วถ้าหากว่าต้องการให้จบไปตรงนี้ทั้งวิดีโอเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จ แต่ถ้าเราต้องการเพิ่ม เช่นว่า สมมุติมาในตำแหน่งตรงนี้ แล้วเราจะให้มันเลื่อน ก็ add keyframe กดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็เลื่อนมา แบบนี้ ย้ายไปที่ keyframe แรก หรือว่าเลื่อนมาที่เฟรมแรก พอเรากดเล่นวิดีโอ ก็จะเห็นว่ามันมีการเลื่อน การเลื่อนนี้เราก็สามารถที่จะย่อขยายได้ด้วย ตัวนี้มาที่ keyframe ปัจจุบันก่อน แล้วก็เลือกสมมุติว่าถ้าเราต้องการให้มันขยายขึ้นไปอีก ถ้าหากว่าตำแหน่งที่เราอยู่เป็นตำแหน่งที่มี keyframe อยู่แล้ว ตัวที่เพิ่ม keyframe นะครับ จาก add keyframe ก็จะกลายเป็น delete keyframe แทน ก็คือเอา keyframe ตัวนี้ออกไป ตอนนี้เราก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาที่ต้นคลิป แล้วก็ดูใหม่อีกทีนึง ก็จะเห็นว่ามีการเลื่อนแล้วก็มีการซูมขึ้นมาด้วย แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ตำแหน่งที่เป็น keyframe ตัวนี้ เลื่อนมาที่ keyframe ตรงนี้ มันคือ 12 วินาที รู้สึกยาวไปหน่อย อย่างถ้าเราต้องการเหลือแค่ให้ keyframe ตัวนี้ย้ายไปตำแหน่งที่เปลี่ยนเป็น 6 วินาทีแทน เราเลื่อนไปแล้ว นี่คือตำแหน่งใหม่ ถ้าเรากด add keyframe ก็จะได้ keyframe ตัวใหม่ แต่ถ้าเราต้องการจะย้ายเอา keyframe ที่กำลัง active อยู่ที่เป็นสีแดงเนี่ย ให้มาอยู่ตำแหน่งนี้ เราก็มาเลือกที่ตัวนี้ move select keyframe to cursor ก็คือย้ายตัวเนี้ยที่เป็นสีแดงมาที่ตรง cursor ตัวนี้ ก็จะย้าย keyframe จากตำแหน่งตรงนี้มา คราวนี้อยู่ที่ 6 วินาที กดดูผลลัพธ์ ก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วเราก็ใช้วิธีนี้ในการที่กดเพิ่ม keyframe ลบ keyframe นะครับ ย้าย keyframe ไปตามที่เราต้องการ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ Project แล้วก็ Render สั่ง Render ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว